จริงครับ ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์อิจฉาน้องอุ๋งอิ๋งอีหลี
ซุมขี้กระตือก หาแนวติบ่ได้ก็มาติมือมิกเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ สู่ผู้สู่คนนะครับ สวัสดี FC คนมักหมอลำ คนเบิ่งหมอลำนะครับ รวมไปถึงนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งสู่ผู้สู่คนนะครับ พี่น้องนะ ขอบพระคุณหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาชมเข้ามาเบิ่งในคลิปนี้พี่น้องครับ ฝากไว้อีกช่องหนึ่งนะครับผม คนมักหมอลำทั้งเพจ Facebook และ YouTube นะครับ ฝากกดใจ กดไลค์ กดแชร์ รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องนะครับ ก่อนสิเว้าถึงประเด็นนะครับ พระเอกฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์นะครับ เป็นหยังคืออิจฉาอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ออกมาเฮ็ดคลิปยอมรับแล้วว่าอิจฉาอุ๋งอิ๋งนะครับผม จากใจนะครับ ตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเข้ามานี่ เป็นหยังคืออิจฉาน้องนะครับ เดี๋ยวไปฟังกันนะครับ แต่ก่อนสิไปฟัง ผมขออนุญาตเว้าถึงแน่เนาะพี่น้องเนาะ อนุญาตเว้าถึงนะครับ เรื่องอิหยังวะติ เรื่องคนมักแซะมักติหาแนวมาให้นะครับ บ่มีหยังสิเว้าให้ว่าซั่นเถาะ เบิดหาข้อผิดพลาดอุ๋งอิ๋งบ่ได้พี่น้อง ก็เลยไปลงมือมิกว่าซั่น เบิดหม่องลงนั่นล่ะ เบิดหม่องลงคัก ผมว่านะครับ มือมิกเขาก็เฮ็ดตามหน้าที่ เขาเฮ็ดมาแบบนี้แต่ไหนแต่ไรแล้ว เขาก็เว้าก่อนหน้านี้ เขาก็เคยพูดไปแล้วว่าอุ๋งอิ๋งเป็นคนเสียงสากนะครับ เป็นคนเสียงสากเสียงใส เพราะฉะนั้นมานี่บ่ต้องมิกอิหยังมากมาย เขาก็เคยพูดมาแล้วก่อนหน้านี้ แต่นะครับ มื้อคืนมื้อวานมาเฮ็ดให้มันเป็นประเด็นเนาะพี่น้องเนาะ จักเพราะอิหยังผมก็บ่รู้คือกันนะครับ ซึ่งเพิ่นก็ได้บอกแล้วนะครับ ว่ามันเป็นมาจั่งใดนะครับ เสียงต้นมาดี ปลายมันก็ดี มิกก็ง่าย เพิ่นก็ว่าอยู่นะครับ ในวงก็มีหลายคน แม่นบ่ อาจารย์มอสเพิ่นก็บอกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าบ่ต้องไปหาข้อผิดพลาด ไปหาติผู้นั้นติผู้นี้นะครับ ไอ้พวกติทั้งหลายนั่นนะ ส่วนคนใดนะครับที่เบิ่งมาแต่แรกก็สิฮู้เนาะว่าผู้ใดร้องเป็นจั่งใดนะครับ เพิ่นก็เว้าไว้ชัดเจนว่าเสียงร้องเสียงลำของแต่ละคนมันบ่คือกันนะครับ ขนาดเสียงดนตรีนะครับ กีตาร์คือกัน คนละหน่วย เสียงมันยังบ่คือกัน แม่นบ่พี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วเซาครับ เซา เซาหาหม่องติหม่องว่าแหน่เถาะ เนาะพี่น้อง เอ้า ไปเข้าเรื่องของเฮาดีกว่านะครับ พระเอกฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์พี่น้อง หลังจากห่างหายไปนานพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดคลิปมาโดนว่าซั่นนะครับ มื้อนี้นะครับ ได้เฮ็ดคลิปออกมาเว้าถึงความในใจนะครับ ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตั้งแต่เข้ามาอุ๋งอิ๋งนี่คืออิจฉานะครับ อิจฉาน้อง ซึ่งฮอดดี้ทวีศักดิ์เพิ่นก็เข้ามาก่อนอุ๋งอิ๋งเนาะ แล้วจบฤดูกาลนี้เพิ่นก็สิได้ไปขึ้นสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ อิจฉาเรื่องอีหยังแน่หรือ เดี๋ยวนะครับพี่น้องนะ เดี๋ยวไปฟังจากปากพระเอกฮ๊อดดี้นำกันพี่น้องนะ ผมอยากให้ไปฟังจากปากเพิ่น เดี๋ยวสิหาว่าผมใส่ร้ายหรือทำร้ายเพิ่นหรือเปล่าเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เอาเป็นว่าไปฟังจากปากเพิ่นนำกัน อิจฉาเรื่องอีหยังแน่ ตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเข้ามานี่คือเฮ็ดให้วงเปลี่ยนไปมากเลย ทั้งบรรยากาศ ทั้งหน้า ทั้งบรรยากาศ ทั้งหลังนะครับ ทั้งหลังเวที หลายคนจากบ่เคยเป็นแบบนี้ ก็เป็นแบบนี้เพราะอุ๋งอิ๋งว่าซั่นนะครับพี่น้อง อ้าว ผมก็บ่อยากเว้าหยังหลายละ เดี๋ยวไปเบิ่งไปฟังนำกันครับว่าเพิ่นว่าจั่งใดแน่เนาะพี่น้องเนาะ อันใดเพิ่นว่าดี เฮาก็ว่าดี อันใดถ้าเพิ่นว่าบ่ถูก เฮาก็สิแย้งเป็นธรรมดา แม่นบ่พี่น้องเนาะ ผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใดก็เม้นมาเว้า เม้นมาพูด เม้นมาคุยกันได้เนาะพี่น้องเนาะ เม้นมาปรึกษา เม้นมาพูดคุยกันตามภาษาคนมักหมอลำของเฮานะครับผม ไปพี่น้องไปเบิ่งไปฟังนำกันครับ
จริงครับ ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์อิจฉาน้องอุ๋งอิ๋งอีหลี อันนี้ยอมรับตามความเป็นจริงเลยนะครับผม เป็นหยังคืออิจฉาว่าติ เดี๋ยวพี่น้องฟังไปเรื่อยนะครับผม ตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามานี่ ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยน เปลี่ยนบ่ เปลี่ยนอีหลีครับ เปลี่ยนเลยครับ ทั้งบรรยากาศ ทั้งหน้าเวที ทั้งหลังเวที เปลี่ยนทุกอย่างโดยสิ้นเชิงนะครับ ผู้ใดที่ติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาตั้งแต่แรกเนาะ ก่อนน้องอุ๋งอิ๋งสิมาก็สิเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปนะครับ เปลี่ยนไปแบบใดจั่งใด เดี๋ยวมาฟังกันนะครับพี่น้องครับ เอา ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์เนาะ อิจฉาน้องอุ๋งอิ๋งเรื่องหยัง อิจฉาน้องก็คือ พี่น้องสังเกตบ่ว่างานเกือบครึ่งฤดูกาลแสดงอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ บ่แม่นอิจฉาแต่น้องอุ๋งอิ๋งเด้ ผมอิจฉาศิลปินที่อยู่ศรีสะเกษเบิดซุคนเนาะ ได้กลับบ้านดู อิจฉาทุกคนเลย บ่ว่าไผแหน่ ช้างจักรพันธ์แหน่ น้องเอกอภิวัฒน์แหน่ น้องป๊อป น้องบอม น้องแบม ผมอิจฉาเขาซุคนเลยครับพี่น้อง ได้เมือบ้านดูดู พระเอกตันอรรถพลนี่ ขนาดบ่มีรถส่วนโตนี่ เที่ยวเมืออยู่ว่าซั่นนี่ ทันได้โดนกะกลับ ทันได้โดนกะกลับ เพราะว่าหยังติ งานอยู่ศรีสะเกษหลายครับ พี่น้องครับ งานอยู่กาฬสินธุ์บ้านผมมันหน่อย ผมก็เลยอิจฉาน้องอุ๋งอิ๋งแหน่ น้องอุ๋งอิ๋งให้ได้กลับดู เล่นอยู่แถวละแวกบ้านน้องก็ดู อิจฉาศิลปินทุกๆคนเลยที่อยู่ศรีสะเกษทุกๆคนเลยครับ โอ้ จะแม่นดี ผมอยากให้พี่น้องทางกาฬสินธุ์จ้างสาวน้อยดูๆเนาะ สิได้เป็นอันกาฬสินธุ์เพชรบ้านแพง คันบ่อยากจ้างสาวน้อย จ้างสาวน้อยบ่ได้ก็จ้างสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ได้ครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์เพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์อิหยังก็ กาฬสินธุ์สาวน้อยลำเพลินโชว์จังซี่ก็ได้เนาะ อยากให้มีคือเพิ่น แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ว่าบรรยากาศมันเปลี่ยนไปเนาะตั้งแต่น้องเข้ามานี่ อันนี้คือโดยเฉพาะน้องอุ๋งอิ๋งคนเดียวเลย พี่น้องครับ ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์เข้ามาฤดูกาลที่แล้วเนาะก็สิมาทันช่วงเช็คระบบเสียง ซาวด์เช็ค คือจั่งพี่น้องเห็นนั่นล่ะคือจั่งน้องอุ๋งอิ๋งมาร้องก่อนสิทำการแสดงทุกๆมื้อนะยังบ่ทันได้แต่งหน้านะครับแต่ก่อนก็สิมีคือกันนี่ครับมีพ่อยุทธออกมาร้องเพลงเช็คระบบเสียงให้ผู้มิกผู้หยังเพิ่นก็สิตามระบบการเช็คเสียงซาวด์เช็คธรรมดานั่นแหละครับก็สิมีอีกอย่างหนึ่งพิเศษกว่าคณะอื่นก็คือ มีแมวล่าครับแมวล่าออกมาเว้านัวหัวม่วนออกมาร้องเพลงแหน่คลายเครียดก่อนเปิดทำการแสดง อันนี้ก็คือก่อนน้องอุ๋งอิ๋งสิมานะครับผม แต่ว่าก็บ่ได้หวือหวาอีหยังเด้พี่น้องครับบ่ได้หวือหวาอีหยังก็ปกติทุกสิ่งทุกอย่างคือทั่วๆไปแต่ละมื้อบ่ได้มียูทูบเบอร์มาถ่ายมาเกาะติดหน้าเวทีจั่งซี้ก็สิเป็นแบบธรรมดาคือจั่งคนมาเบิ่งหมอลำธรรมดาปกตินะครับเช่นกับวงอื่นเนาะครับเนาะวงอื่นเพิ่นอาจสิบ่มีคือจั่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะก็อาจสิเช็คระบบเสียงร้องเพลงอยู่หลังเวทีแล้วก็ให้คนมิกคนหยังที่เพิ่นเป็นคนปรุงแต่งเสียงน่ะปรับจูนเรื่องปกติธรรมดาคือจั่งวงคณะอื่นๆ แต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงพิเศษก็คือมีแมวล่าออกมาเล่นนะครับเป็นทีมตลกทีมแมวล่าออกมาเว้านัวหัวม่วนทักทายกับพี่กับน้องแฟนคลับแฟนเพลงแฟนหมอลำอยู่หน้าเวทีก่อนเปิดทำการแสดงก็สิเป็นแบบนี้ทุกๆมื้อนะครับทุกๆงานที่ฮอดเข้ามาเนาะก่อนที่น้องอุ๋งอิ๋งสิมานะครับผมก็บ่ได้มีหวือหวาอีหยังนะครับผมแต่หลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งมาทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปนะครับบ่ว่าสิเป็นหน้าเวทีช่วงโชว์ช่วงหยังจั่งซี้เปลี่ยนไปครับพี่น้องครับแฟนคลับ FC ยูทูบเบอร์โอ้เต็มเกาะติดหน้าเวทีแทบสิทุกมื้อเลยนะครับบ่แทบละทุกมื้อนั่นแหละครับทุกมื้อเต็มเลยคนให้ความสนใจคนนอกเข้าหลังเวทีก็หลายนะครับผมสวนเสเฮฮานักข่าวทีมข่าวคนที่เฮ็ด YouTube วงการ YouTube ล้วนแล้วก็เต็มหลังเวทีบรรยากาศครึกครื้นนะครับซึ่งก่อนหน้านี้มีตั้งแต่ทีมเดียวกันนี่ละถ่ายกันเองครับมีตั้งแต่ YouTube ในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะถ่ายกันเองคุยกันเองสร้างคอนเทนต์กันเองซื่อๆนะครับปกติคือจั่งพี่น้องเคยติดตามคือจั่งที่เคยเป็นมาแต่บัดที่นี่กลายเป็นจุดเด่นก็คือมีน้องอุ๋งอิ๋งเป็นแม่เหล็กเนาะนำพาฮอดคนนอกเข้ามาถ่ายนะครับนำพาฮอดคนนอกเข้ามาถ่ายเข้ามาเฮ็ดข่าวเข้ามาซอยโปรโมทเนาะซุมื้อนี้ก็เลยเป็นเพียงที่เห็นนะครับพี่น้องครับบรรยากาศจากที่อาจจะเงียบเหงาหรืออาจจะปกติคือเหตุการณ์ธรรมดาของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ซุมื้อนี้บ่แม่นครับซุมื้อนี้เป็น เป็นที่น่าสนใจของสื่อต่างๆ บ่ว่าสิเป็นช่องยอด ช่องน้อย ช่องใหญ่ ช่องแบบมาตรฐาน ช่องหลักของระดับ ถือว่าเป็นระดับประเทศ ก็ให้ความสนใจกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง คือจั่งบางคนก็ว่า รู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็รู้จักหมอลำย้อนน้องอุ๋งอิ๋ง หลายคักครับ หลายคัก แทบสิแบบครอบคลุมทุกๆ แขนงเลยนะครับเนาะ ผมเห็นบางช่องนี่ แต่ก่อนนี่เฮ็ดเกษตร ถ่ายการเกษตร ก็มาถ่ายน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะ บางคนเฮ็ดข่าวกับเรื่องอื่นเนาะ เรื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอิหยังซี้ล่ะครับ แทบจะทุกๆ แขนงเนาะครับเนาะ กะเข้ามาให้ความสนใจกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เข้ามาให้ความสนใจกับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ บรรยากาศมันก็เลยกลายเป็นเปลี่ยนคืออย่างเพิ่นว่านั่นแหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ก็เป็นผลดีนะครับเนาะ แต่ก่อนนี่เงียบเหงาครับ อาจจะเงียบเหงาเป็นบางงาน จนหัวหน้า อันนี้ผมขอเว้าจักหน่อยนะครับเนาะ จนบอสโจนี่แทบสิประชุมดูต่อดู เป็นหยังเฮาเล่นแล้ว ปกติงานต้องจ้างหลังเวที เฮาต้องปรับปรุงอิหยัง เฮาเฮ็ดอิหยังบ่ไปมันแล้วมันบ่โอเค มันบ่ได้คะแนนจั่งซี้นะครับ จนได้ประชุมกันดูต่อดูนะครับ ตะกี้แต่ก่อนนะครับ ก่อนที่น้องสิมา แทบสิ คือจั่งว่าแสดงออกไปแล้วผลตอบรับมันบ่ดี ฟีดแบ็กออกมามันบ่ดีบ่ คือจั่งใดจั่งซี้นะ หมู่เจ้าพากันแสดงจั่งใด พากันเล่นจั่งใด อิหยังจั่งซี้นะครับ แต่ว่าซุมื้อนี้บ่แม่นครับ ซุมื้อนี้งานก็เข้าแทบสิทุกมื้อเลยครับ จ้างหลังเวที นอกเสียจากว่าเพิ่นจ้างบ่ได้ เพราะว่างานมันติด งานมันเต็มเนาะ งานเต็ม งานจ้างจอง งานจองจ้างไว้นี่ เดือนปีหน้าจั่งซี้ก็มันเต็มจั่งซี้นะครับผม จั่งค่อยสิบ่ได้ แต่ว่าเจ้าภาพจ้างต่อนี่ก็คือหลาย บ่คือตั้งแต่กี้ที่แรกๆ เนาะครับเนาะ
เป็นจั่งใดนะครับ ได้ฟังแล้วรู้สึกจั่งใดนะครับ กับพระเอกฮอดดี้เพิ่นพูดแบบนี้พี่น้องนะครับ มีความรู้สึกจั่งใด คิดเห็นจั่งใด เม้นมาเว้า เม้นมาคุยกันอย่างสุภาพเนาะพี่น้องเนาะ เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ